มื้อนี้พาคำหล้ามาหาหมอ
หาหมอค่ะ
หมอเส้นหรือหมอ มาหาหมอเด้อพี่น้อง อยู่ที่สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ พามาหาหมอ นั่งรอหมออยู่ <laughs> รอหมอพี่น้อง <laughs>
ไปไวๆ สงสารมาก
อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อพี่น้อง
สู้อย่างเดียว ขอบคุณค่ะ พี่ดาวดำเนินนะคะ ขอสติกเกอร์สามดวงนะคะ ถ้าเกินสามดวงแอดมินจะบล็อกนะคะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ เด้งมากดเข้าดูทันที รีบรักษานะ ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้หล้า
ไปใส่เนาะ
น้องคำหล้ามาหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ
มาหาหมอจ้ะพ่อ หมอนัดวันอังคาร มารอบก่อนก็ไม่ส่งนะ คุณหมอบอกว่านัดแล้วเพิ่นก็สิไปเรียนต่อที่
ที่
ฝรั่งแล้ว
เพิ่นเลยต้องรีบมาเนาะ
ต้องเฝ้ามาหาหมอ
อืม
เด้งปุ๊บกำลังใจเพียบเลยลูกสาวขอบคุณค่ะ กอดใจให้หลานแน่ ลาบ่ พระเจ้าอันมีคนบล็อกบ่ให้ติดต่อกันนะคะ
อืม
คิดฮอดแล้วก็ยังระลึกถึงพ่อคุณ อยู่ตลอดเพราะว่าหนักขนาดเลย สู้ๆขอบคุณค่ะ
อืม
เอาแมสออกเองอยากเห็นหน้าเพิ่นว่า
อยากแม่นอยาก
ตาหักเลยผมมา
เห็นหน้าแม่นอยากเห็นหน้าสวยๆ <laughs> ลองเบิ่ง
ก็ส้มๆเนี่ยค่ะ
มื้อนี้พี่น้องก็หน้าใสล่ะ อืม
ก็ยังบางๆเห็นแล้วบ่ค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งฟัง
อืม
รอคุณหมอมา
รอหมอมาพี่น้อง
จะได้
<laughs>
ออกม่วงๆ
นั่งรอหมอ นั่งรอหมออยู่คลินิกหมอ
ตอนนี้อยู่คลินิกนะคะ
อืม
ได้ตาไหม ตอนนี้อยู่คลินิกนะคะ
คลินิก
หัวใจให้ลาแน่
อืม
เห็นว่าขอบคุณค่ะ
<chuckles> ถอดแมสแล้วพี่น้องเอาหน้าเบิ่งหน้าสดๆหน้าสดๆเลยโอ้ยังสวยเหมือนเดิม <chuckles>
สวยกับโทรมอยู่นำกัน เพราะว่าไม่สบาย
<laughs> อืม
หลายคนก็ ถามมาน้ำเกลือบอหรือว่า วิตามินผิวเป็นหยังคือต้องใส่อยู่หว่างนี้นะคะ
อืม
เป็นหยังคือต้องใส่อยู่หว่างแขน มันก็แล้วแต่คนแต่ว่าอยู่ฝั่งลาวอยู่บางคนก็ใส่อยู่นี่บ่อนใดจับเส้นง่ายบ่อนใดแทงง่ายเอาหม้องนั้นล่ะ
อืม
แล้วก็น้ำเกลือบอหรือว่าวิตามินบางคนที่สงสัยนะคะ อันนั้นมันก็คือน้ำเกลือผสม ยานะคะ เขามีการผสมยาเพื่อที่จะให้
โอ้ เป็นบำรุงอะ
ร่างกายเราบำรุงร่างกายแข็งแรง
แข็งแรง เพราะคำหลาเป็นความดันต่ำ
ใช่เพราะว่าหนูความดันต่ำนะคะ
อืม
ก็จะมีโอ้ยมีแพทย์มีด็อกเตอร์มีหมอเยอะแยะมากมายก่ายกอง
มาตรวจร่างกายเพิ่นเก่งอยู่นะเออเขาบอกว่าคำล่าความดันต่ำ
I love ขอบคุณค่ะ
อืม
หลายแห้งโดยเฉพาะอัน โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอยู่ในอันทางสองทางอีกหนึ่ง TikTok นะหลายแห้งด็อกเตอร์ค่ะมีแต่คนจบด็อกเตอร์
อืม
กดไลค์ให้น้องหน่อยเด้อขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> แต่สำหรับคนที่เขาเจ้าเป็นห่วงหนูอีหลีนะคะก็สิมีเพิ่นตอบให้เนาะ บางคนก็ตัดไปลงแต่บางช็อตช็อตช็อตหนูก็บ่เข้าใจเหตุผล หยังก็บ่เข้าใจ ถ้าอยากให้มีแต่ดราม่า หมอมาแล้วนะคะ หมอมาแล้วนะคะ จะให้แม่สุ จะให้แม่สุ <laughs> ให้แม่สุได้จับกล้องให้นะคะ
<chuckles> เออ
ต้องขออนุญาตคุณหมอก่อน เดี๋ยวคุณหมอก็จะไม่อยู่แล้ว
คุณหมอพี่น้องเอ้ยคุณหมอมาฮอดแล้ว
เออหนูก็บ่ได้อันนี้ดอกค่ะ แต่ว่าคนเฮาเฮ็ดหยังก็มีมือในใจ ก็บ่ได้สนใจดราม่าอิหยังดอกบ่ได้สิว่าหยังก็ช่างเถาะ
อืม
เมื่อยแล้ว เอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดก่อนตอนนี้ ลำละครเวทีจะไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
อืม
สบายด
เอี อสวัสดี
โอ้ยคือเป็นตาซังแท้
น้องๆน่ารักมากเลยโอ้สวัสดีค่ะลูกโอ้ย น่ารักจ้าโอ้ ลูกคุณหมอ อืม หมอมาแล้วเนาะ
มาแล้วคุณหมอมาแล้ว
อืม
ชีวิตคนเรามีคนฮักก็มีคนเกลียด มีคนเกลียดก็มีคนซัง
อืม
One,
หวานดี
two, three, four,
<laughs> พูดภาษาอังกฤษเลยค่ะลูกสาวหมอ
five, eight อ้าวได้ขนมยังมากินแหน่
อืม
ได้ขนมยังมากินแหน่บ้านเอื้อยเด้
ได้อะไรมาเนาะ
ได้ขนมมาทางไหน
ได้
แล้วก็ตัวนี้ให้ป๊อปปี้แล้วก็ตัวนี้ให้เอาวา
มันคืออีหยังนะฮะ
โอ้
โอ้ มีให้เอื้อยบ่ ให้เอื้อยหลานแหน่กินนำแหน่
แต่หนึ่งสองสาม
โอ้
อืม
นิสัยมีจากอันพอเบิ่งได้บ่ ป้าผู้ใดซื้อให้คือหลายแท้
มันไม่แต่ซัมนี้
มีแต่ส่ำใด
อืม
มีส่ำใดอันนี้บ่ สบายดีกัน
สบายดี
สบายดี เขิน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 
อืม อืม
เขินผู้ใดเขิน ได้เขิน สบายดี เจ้าสื่ออย่าง My name is อ้าวสื่ออย่าง สื่ออย่างเกาะ
เนวา
เนวาโอเค
โอ้
โอ้
อืม
เจ้าไปโรงเรียนบ่
ยัง
ยังบ่ได้ไปโอ้้ให้สบายดีสบายดีแบบสาวลาวเด็กสบายดี
โอ สบายดี
สบายดี
สบายดีน่ารักมากเลยเอา
ขึ้นไปใส่ขนมนะปั้นเอื้อยเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนนะเอาคำลาเอาปิดคลิปแล้วบัดนี้
พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้มาหาหมอกันนะคะ
หาหมอกันเด้อหมอมาแล้วค่ะมาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะค่ะ